สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ งวดบางหนึ่งหันกะลงให้คลิปเดียวหายไปทั้งวีคทั้ง 15 มื้อเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอโทษขออภัย ไปบวชลูกชายค่ะพี่น้องค่ะ ไปงานบวช เอาลูกชายไปบวชอยู่จังหวัดยโสธร เน็ตก็บ่มีค่ะพี่น้องค่ะ อยู่พุ้นมันบ่มีเน็ต มันบ่มี มีกะช้าค่ะพี่น้องค่ะ มันอัปโหลดคลิปเฮ็ดบ่ได้ เฮ็ดอิหยังบ่ได้เลย หวยแม่ตุ๊กตาเข้า 78 ตรงๆ เลยค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย เสียดายคักเสียดายแน่ บ่ได้ลงให้เพื่อนๆ บ่ได้อัปเดตให้เพื่อนๆ ได้เบิ่งได้เห็นเนาะค่ะ ขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะคะพี่น้องค่ะ 78 ตรงๆ เลย ของแม่ตุ๊กตา หลังจากที่บ่เข้ามาเป็นเวลาตั้งแต่เริ่มงวดแรกก็บ่เข้ามา มาเข้างวดนี้ตรงๆ เป๊ะๆ โพมสิเข้า อาจสิเข้า อาจสิเดินดีแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งงวดใหม่เนาะค่ะ งวดประจำวันที่ 1 เดือนเมษายน พ.ศ. 2567 ค่ะพี่น้องค่ะ หวยแม่ตุ๊กตาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ลมแฮงๆ ค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ทางดาดฟ้าได้นี่ เมื่อวานนี้ก็มีครึ้มเล็กน้อย แต่ว่าฝนก็บ่ตก แต่เมื่อเช้านี้ มีรายงานจากยโสธรมาว่าฝนตกแฮงมากๆ อยู่ยโสธร กรุงเทพฯ เฮาอาจจะตกก็ได้เด้อค่ะ ลมแฮงมาหลายๆ นี่งวดประจำวันที่ 1 เมษาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ถอดรหัสจากบทกลอนให้ 56 ค่ะพี่น้องค่ะ 56 59 53 โอ้ ลม 560 569 แล้วก็ 365 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ตัวใหญ่ๆ นี่ 656 65 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วนี่เข้าตรงๆ 78 ล่าง หวังว่างวดนี้อาจสิเข้าตรงๆ อีกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ห่างไปอยู่ยโสธรอาทิตย์หนึ่ง กกไม้กกไรก็แห้งเหี่ยวเกือบตายค่ะพี่น้องค่ะ บ่ได้รดน้ำ บ่ได้อันนี้ แต่ว่าก็ยังรอดอยู่บ่ตาย มะเขือก็เป็นหน่วยแบบ หลังจากตอนไปนี่ยังบ่ได้เป็นหน่วย กลับมาเป็นหน่วย เต็มต้นเลย สวยงาม ผักอีตูนก็งาม บักฮุ่งนี่ก็ลมแฮงโยกเยกโยกเยก บ่ได้หดน้ำ บักแดงหน่วยน้อยๆ โลนทิ้งเบิดค่ะพี่น้องค่ะ เหลือแต่ลูกเก่าๆ แม่ตุ๊กตางวดวันที่ 1 เดือนเมษายน พ.ศ. 2567 นะคะพี่น้องค่ะ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็สิทำลงให้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เลขผู้ใหญ่ใจดีงวดวันหนึ่งหันกะบ่เข้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ หลุด รอตามงวดใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดนี้อาจสิเข้าตรงๆ คืองวด 79 ก็ได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ เลขเด็ดๆ เลขแม่นค่ะพี่น้องค่ะ มาทำสวน มาหดสวนมาหยังก็เลยมาทำคลิปฝากลงให้เพื่อนๆ ค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากที่พักผ่อนเดินทางไกล กลับมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ลุยกันต่อค่ะ ได้ปลาแห้งปลาเข็งน้อยมากินนำค่ะพี่น้องค่ะ ปลาเข็งน้อย ปลา โอ้ ฮ้อนแดดค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นำด้วยจ้า